สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี ผู้ที่จะโชคดีถูกหวยลาวนะครับ ถูกสามตัวเนาะสำหรับในงวดนะครับของวันที่ ยี่สิบแปด วันจันทร์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านกันเลย ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาดูในสูตรสามตัวนะครับ สถิติย้อนหลัง สี่ งวดติดนะครับ น้องงวดนี้งวดแรกนะครับ ลงงวดที่แล้วไม่มีให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้ถูกอีกโชคดีกันอีกแล้วกันวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะหลักร้อยสองตัวหลักสิบสองตัวหลักหลักหน่วยเด่นสองตัวนะครับ ในงวดแรกที่เริ่มเข้ามาเลยก็วันที่ สิบแปด เมษายนนะครับ ผลที่ออกก็จะเป็นนะครับในที่ใน หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ ก็มา หนึ่ง หก หนึ่ง นะฮะเนาะผลออก หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ งวดแรกนะครับ งวดที่สองนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน สี่ เก้า เก้า นะครับ ก็มาในที่ใน สี่ เก้า เก้า ตรงๆเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม นะฮะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับ ก็จะเป็นนะครับในที่ใน หนึ่ง หนึ่ง สอง นะตรงๆนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า นะครับผลออกไปในที่ใน เจ็ด สี่ หนึ่ง นะครับ สูตรคำนวณได้ เจ็ด หนึ่ง สี่ นะครับเนาะงวดที่ สี่ งวดติดๆมาดูขั้นตอนฮะวิธีการคำนวณของในสูตรนี้เข้ามาตั้งแต่ในงวดนี้เนาะก็ไปเอางวดก่อนนะครับ หาในที่ในหลักร้อย หลักร้อยเราจะนำนะครับในที่ในหลักแสนนะครับ หลักแสนนี้จะคูณด้วยเลขคงที่สาม หลักหมื่นนะครับคูณด้วยสองกับห้านะครับ แล้วก็หลักพันนี่คูณด้วย เก้า นะครับเนาะอ่ะแค่นี้เลยนะครับ งวดถัดไปก็เหมือนกัน สาม สอง ห้า เก้า สาม สอง ห้า เก้า นะครับ หลักแสน หลักหมื่นนะครับ แล้วก็หลักพัน หลักแสน หลักหมื่นเนาะแล้วก็หลักพันนะฮะเนาะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับหก สองเป็นสิบสองนะฮะหก ห้าเป็นสามสิบ เก้า สองเป็นสิบแปดจับบวกกันนะครับแปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์นะเป็นสิบนะครับ ก็จะเพิ่มแต้มนะครับในหลัก ร้อยนะครับศูนย์เพิ่มไปเป็นหนึ่ง ได้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นในที่ในหลักสิบนะฮะหลักสิบเราจะนำในหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่สามหลักพันคูณสองตัวสามแล้วก็ห้า เนาะแล้วก็หลักร้อยนี่จะคูณด้วยเลขคงที่สอง ถัดไปก็เหมือนกันนะฮะหลักแสน หลักพันนะครับ แล้วก็หลักร้อยสาม สาม ห้า สองในหลักร้อยสาม สาม ห้า สองในหลักร้อย หลักแสนนะครับ หลักพันแล้วก็หลักร้อยเนาะอ่ะนะครับคูณกันนะครับ ก็จะได้นะครับในที่ในศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ นะครับสาม สองเป็น หกนะฮะ สอง ห้าเป็นสิบ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์จะบวกกันตรงนี้ก็จะเป็นในที่ในหก นะครับ หลักสิบก็จะเพิ่มแต้มเหมือนกัน นะครับบวกกันได้เท่าไหร่เพิ่มแต้มจากหกเพิ่มไปก็จะเป็นเจ็ด นะครับได้แล้วในหลักสิบส่วนในที่ในหลักหน่วย หลักหน่วยเราจะนำในหลักหมื่นนะฮะคูณด้วยเลขคงที่หก หลักพันคูณห้าเนาะหลักร้อยนี่จะคูณสอง หลักหน่วยก็จะคูณด้วยเลขคงที่หก หก สอง ห้า อ่าหก หก ห้าเออลงลงหก ห้า สอง หก หก ห้า สอง หกหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักหน่วย หมื่นพันร้อยแล้วก็หน่วยนะครับหลักหน่วยนะครับน้องงวดนี้นะฮะหก หกเนาะก็จะเป็นในที่ในสามสิบหก นะครับสอง ห้าเป็นสิบ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับหนึ่งคูณหกได้หก นะครับหกบวกกับหกเป็นสิบสองนะถึงหลัก ตรงนี้ก็ลดแต้มนะครับเนาะ อืม นั่นแหละผลออกหนึ่งหนึ่งหกนะฮะสูตรคำนวณได้นะครับในที่ในหนึ่งหก หนึ่งนะออกหนึ่งหนึ่งหกงวดแรกนะฮะถัดมานะเหมือนเดิมเลยงวดที่แล้วคงที่เหมือนเดิมนะครับสาม สองเป็นหก หก สองเป็นสิบสอง หก ห้า สามสิบนะฮะห้า เก้าเป็นสี่ สิบห้านะครับหกบวกกับสองเป็นแปด แปดบวกกับห้าเป็นสิบสามเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสี่นะครับส่วนในที่ในหลักสิบนะครับสาม สองเป็นหก สาม ห้าเป็นสิบห้า ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้านะครับหนึ่ง สองได้สอง แล้วก็จะเป็นในที่ในหก บวกกันกับห้านะครับเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกับห้าเป็นหก หกบวกกับสองเป็นแปด นะครับส่วนบวกเพิ่มแต้มไปเป็นเก้า หลักหน่วยนะครับหก หกเป็นสามสิบหกนะครับห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า หนึ่งคูณสองได้สอง หก หกนะฮะเป็นสามสิบหก จะบวกกันนะครับเนาะหก บวกกันกับห้าเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกับสองได้สาม สามบวกกับหก เป็นเก้านะครับลดแต้มไปก็จะเป็นแปด สี่ เก้า เก้านะฮะผลออกสูตรคำนวณได้สี่ เก้า เก้านี่นะฮะตรงๆเลย ถัดมานะครับก็เหมือนเดิมเลขคงที่นะฮะเก้า สามเป็นยี่สิบเอ็ด เจ็ด นะครับห้า สองเป็นสิบห้า ห้า ยี่สิบห้า เก้า สองเป็นสิบแปด เจ็ดบวกกันกับห้าเป็นสิบสอง สองบวกกับแปดเป็นศูนย์นะศูนย์บวกเพิ่มแต้มไปเป็นหนึ่ง หลักสิบนะฮะเก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ด สาม สองเป็นหก ห้า สองเป็นสิบ สี่ สองเป็นแปด จะบวกกันนะครับสามก็จะเป็นหนึ่งเพิ่มแต้มไปเป็นสอง หก ห้านะครับเป็นสามสิบ ห้า สองเป็นสิบ สี่ สองเป็นแปด หก เก้า ห้าสิบสี่ แปดบวกกับสี่เป็นสิบสองเนาะลดแต้มไปก็จะเป็นหนึ่ง ผลออกหนึ่ง หนึ่ง สองนะฮะสูตรคำนวณได้หนึ่ง หนึ่ง สองนะฮะตรงๆถัดมานะฮะก็เหมือนเดิมเลยเนาะสาม ห้าเป็นสิบห้า ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ นะครับ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองเนาะห้าบวกกันกับสองเป็นเจ็ดเพิ่มแต้มไปเป็นแปดนะครับส่วนในที่ในหลักสิบนะฮะสาม ห้าเป็นสิบห้า สามคูณแปดนะฮะสาม แปดเป็นยี่สิบสี่ นะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบ หนึ่ง สองได้สอง จะบวกกันนะครับห้าบวกกันกับสี่เป็นเก้า เก้าบวกกันกับสองเป็น นะครับสิบเอ็ดนะสูตรบวกเพิ่มแต้มไปเป็นสอง หลักหน่วยนะครับเนาะอ่ะก็ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบ หนึ่งคูณสองได้สอง หกคูณสองเป็นสิบสองนะฮะก็สี่บวกสองบวกกับสองนะครับเป็นสี่นะสูตรบอกลดแต้มไปเป็นสาม ผลที่ออกเจ็ด สี่ หนึ่งนะฮะสูตรคำนวณได้เจ็ด หนึ่ง สี่นะฮะผลออกเจ็ด สี่ หนึ่ง ก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับล่าสุดนะฮะเก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ด นะครับศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้านะครับจะบวกกันสองบวกกับห้าเป็นอ่าเจ็ดบวกกับห้าเป็นสิบสองนะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสาม หลักสิบนะฮะเก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ด สาม ห้าเป็นสิบห้า ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้านะครับเจ็ด สองเป็นสิบสี่ ห้าบวกห้าเป็นสิบ เจ็ดบวกกันกับสี่เป็นสิบเอ็ดนะฮะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสอง หลักหน่วยเนี่ยฮะก็ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า เจ็ด สองเป็นสิบสี่นะครับหนึ่ง หกได้หก นะครับสี่บวกกันกับหกเป็นศูนย์นะฮะตรงนี้เป็น ห้าลดแต้มไปก็จะเป็นสี่นะครับและแล้วนะฮะสูตรนี้นะครับล่าสุดนะจับสามตัวนะครับก็จะได้นะครับในที่ สอง สอง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สอง ห้า สอง สอง สี่ สาม หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง สี่ สาม สอง ห้า สาม สอง สี่อ่ะแคปหน้าจอกันไปนะฮะนำไปพิจารณาการล่าสุดสามตัวนะครับก็ขอให้ถูกอีกโชคดีกันอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะถ้าใครแคปไม่ทันก็หยุด คลิปนะแล้วก็แคปไปนะครับซึ่งสถิตินั่นแหละนะฮะก็มานะครับในงวดแรกนะก็ให้ไปที่หนึ่ง หก หนึ่งนะผลออกนะครับหนึ่ง หนึ่ง หกถัดมาก็สี่ เก้า เก้านะในงวดนี้มาตรงๆนะครับแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สองนะก็มาตรงๆนะครับซึ่งในล่าสุดนะฮะก็จะเป็นในที่ใน เจ็ด หนึ่ง สี่นะครับเนาะถ้าจับ สองตัวนะครับในสูตรนี้นะครับถ้าในงวดที่แล้วนะครับจับสามตัวนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ในเจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง สามนะครับแล้วก็เจ็ด สอง สี่ แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สี่ นะครับแปด สอง สามแล้วก็แปด สอง สี่นะครับอันนี้ของในงวดที่แล้วนะครับเนาะอ่ะนี่แหละถ้าจับก็ได้ชุดประมาณนี้แหละนะครับไม่มากไม่น้อยสำหรับในสูตรสามตัวก็ขอให้ถูกอีกโชคดีกันอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสามตัวสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ สูตรนี้นะฮะชื่อสูตรว่านะครับ สองแปดสี่นะเดือนสี่นะสูตรสองแปดสี่นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้เข้าอีกถูกอีกเป็นงวดที่ห้างวดติดแล้วกันนะฮะสลับในวันที่ยี่สิบแปดนะครับสูตรสองแปดสี่นะครับเฮงเฮงปังปังแล้วกันนะฮะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ